Didn't even get to cross.
นี่เรานั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย มีเด็กด้วยฮะ โอ้ นี่นั่งอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมเนี่ยโอ้ตอนคืนด้วย ผู้โดยสารเขาหายไปไหนหมดอ่ะ เหลือเรากับ เอ้ยอยู่ดีๆก็โยก เฮ้ยเหมือนเครื่องบินจะตกนะครับโอ้มาก็ โอ้ มาไม่ขึ้นเครื่องบินก็จะตกเลยอะ มันไม่ใช่แล้ว โอ้ตกแรงด้วยครับคุณผู้ชมว่าโอ้โหเข้าป่าแล้วโอ้โหไม่เข้าไปในป่าเรียบร้อยครับผม เด็กก็โยกหัวนะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น มาก็ hardcore เลยนะ แล้วมันตัวอะไรอ่ะ แล้วเด็กตายด้วยฮะ หนังสือพิมพ์ แล้วมันจะเอาลูกเราไปไหนเนี่ย เดี๋ยวลูกกูไป กลับมา โอ้ตื่นขึ้นมาก็ ในมือมีแต่เลือดที่เลือดอะไร เก็บของก่อนเลย เก็บของก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ เยสโทรศัพท์ เก็บไว้ก่อนเลยแล้วตีนใครมาโผล่ตรงนี้ แล้วขวดอะไรดีอะเก็บไว้ก่อนเลยกัน มีอะไรไหมแถวนี้ แล้วผู้โดยสารคนอื่นนี่มันไปไหนหมดแล้ว แล้วอีนี่โดนขวานเสียบตายโอ้โห แอร์โฮสเตสใช่ไหมเนี่ย ลงมา เยสมีกวางด้วย อะไรวะเนี่ยแผงวงจร เก็บไว้ก่อนเลย เปิดกล่อง มีกล่องอีกแล้ว โอ้กล่องเยอะแยะมากมาย กล่องเยอะแยะมากมาย เก็บไว้ก่อนแล้ว จะไปตามหาลูกเรานะกะ อี เอาค้าง อ๋อ ไม่ได้ค้าง อ้าวเปิดแล้วนี่หว่า เปิดกระเป๋ามาเลยอีกก็ตาย ตายตาย ทำไมตายง่ายนะ มีกระเป๋าให้เก็บไหมเนี่ย กระเป๋าหายไปเลยครับ เดี๋ยวหากระเป๋าเลย นี่ไง กิ่งไม้เก็บหมดฮะนั่นจุดอยู่นี้ฮะ สีม่วงเนี่ย ตีไม่โดน ค้างไปเย้ได้ flashlight ด้วย กดเพื่อดูของ นี่นะครับของทั้งหมดเราก็มีอยู่ <coughs> ไม่กี่อย่างนะครับ ไม่มีกระเป๋านะเดี๋ยวจะไปดู เยสมีกล่องอะไรวะเนี่ย นี่มีกล่องอะไรเปิดได้ไหม แผงวงจร แผงวงจร แล้วมันนี่มันศพใครเนี่ยมีแต่หัวหายไปไหนอะ หัวขาดทุกคนเลยฮะโอ้ ตายไปเลย รู้สึกว่ามีกระเป๋าอยู่ด้วย เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อน เอ้ย มันกิ่งไม้กันเลย กระเป๋าอีกแล้ว มาเพื่อเก็บกระเป๋าโดยเฉพาะฮะกระเป๋านี่เยอะจริงๆ ที่ได้อะไร ลูกอะไรคว้างทิ้งแม่ง ขนนกด้วย เก็บ ยีเคนี่มัน อะไรวะเนี่ย โอ้โห น่ากลัวเลยทีเดียว กด B เพื่อเป็นการ หาของ Yes กด B บ้าน กำแพง เก้าอี้ กับดักโหมีเยอะเลยนะเนี่ย มันไปหาทำเลตั้งบ้านก่อนนะครับ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ไม่ไล่ก็ได้ ได้ยินเสียงเหนื่อยนะฮะโอ้เราวิ่งมาเหนื่อยใช่ไหมเนี่ย เย้มีปลาด้วย แล้วเราจะเอาปลาไงเนี่ย อ้าวปลาแมงวาเข้าไปในหิน พระเจ้าจุง ตีก็ตีไม่ได้ด้วย <laughs> มีบ่อปลาเนี่ย ทำไม่ได้เก็บไม่ได้ มีที่นอนด้วยที่นอนใครลองไปดูเลย ใครมัน เฮ้ย นี่มัน เบาอะไรของใครนะนี่ เก็บหิน มีเก้าอี้นะฮะนั่งได้ปะ เออ เปล่ายังไม่ได้นั่ง <laughs> เก้าอี้ไม่กิ้งไปแล้ว มาตัวอะไรวิ่งเยอะมีเต่าด้วย ตีเต่า ไม่ตายให้ด้วยนะ ตาย ทำอะไรไม่ได้เลย ตายน้อย นี่มันเกมเอาชีวิตรอดหรือว่าเกมล่าสัตว์นะเนี่ย สัตว์มันเยอะที่หายเลย เราจะเดินไปถึงไหน เดินไปไกลมากแล้วเนี่ย นี่เราก็เดินมานานแล้วนะ ในที่สุดก็เจอหาดทรายเจอหาดทรายที เฮ้อ จะพักกันอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ยังไม่เจอพวกนั้นเมื่อกี้ แล้วตัวอะไรเนี่ย ฉลามโง่ๆโดนตอมเนี่ย <laughs> มีกระเป๋าเยอะเลยว่ะ ใส่กระเป๋ากันเลย เก็บไว้ กด B เพื่อสร้าง เราจะสร้างบ้านกันนะครับ หินนี้สมหินเราไม่มีแน่ๆ นี่ <laughs> บ้านใช่ไหม โห นี่บ้านดูสภาพบ้าน โหมันเป็นอะไรช่าง สุดยอดจริงๆ ซาวอย่างนี้มาอีกแล้ว มันจะไปตัดไม้มาทำบ้านกันนะครับ เอาต้นไม้เมื่อกี้มันหายไปไหนวะ เฮ้ยเจอเฮ่ ไม่ได้เจอกันนานนี้ไม่ได้เจอกันนานตาย นี่น่าจากกันเร็วเลยเพื่อน ฟันกิ่งไม้ จะทำไมนายหิน เดี๋ยวโผล่มาตอนนี้ไม่ใช่นะ ตกใจ เฮ้ย เจอเพื่อนอีกแล้ว เออมันวิ่งมันวิ่ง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 หนีวิ่งหนี ติดอะไรเนี่ยโอ้โหแค่วิ่งหนี แค่วิ่งหนี แค่วิ่งหนี ตาย เสียงเพลงอย่าดังอย่าเล้าหรือเนี่ย ยิ่งตอนคืนมันน่ากลัวเนี่ย กินไม่เอาไม่กินเดี๋ยวตาย เฮ้ย ตัวอะไร หายแล้วเมื่อกี้โผล่เต็มหน้าเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งดิครับอยู่ทำอะไร มาสิมา มึงใช่ไหมที่เอาลูกไปเอาลูกกลับมาตีไม่โดน ตีไม่โดนเนี่ย ฮ่า โอ้ยตบแรงตบแรง จะวิ่งไปทำไม ทำอะไร ตีเลย นี่เห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยที่ไม่กล้าทำเนี่ย ไม่กล้าทำ โอ้โห ฝนตกแล้วกลับบ้านไป กลับบ้านไป กลับบ้านไปเลยฝนตกแล้วรู้ไหมรู้ไหมกลับไปซะ อย่าโอ้โหมีคนไปเรียกพวกมาเนี่ย อี ตายครับ ซ่าเหรอซ่าเหรอ รอสักเกือบตายนะ เป็นผัวมันใช่ไหมใช่ ไอ <laughs> ไม่มีหำไม่มีหำ ไม่มีหำตัวอะไรไม่รู้ฆ่าก่อนเลย ตาย อย่าฟื้นขึ้นมา อย่าฟื้นขึ้นมา พอจะเจอก็เจอจังพอไม่เจอก็ไม่เจอเลยเนี่ย ครับ ไฟอย่าดับ โอ้โหสู้จนเช้ายังไม่ได้นอนเลย ได้ไฟฉาย มันกลับมาครับมันกลับมายังไม่จบนะเรื่องเมื่อคืนนี้ยังไม่จบใช่ไหมเธอต้องการอะไร อ้าว วิ่งอ่ะ วิ่ง โอ้ตัวก็ดำไปอาบน้ำไปเนี่ย ยังจะบอก วิ่งหนีอีกฮะเรื่องเมื่อคืนไม่จบใช่ไหม ไม่จบใช่ไหม จะโดดจะโดด ปล่อยเล่นไปเถอะ ไปไหนแล้ววะ เอาอยู่ตรงนี้นี่เอง ขอโทษเขานะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าวิ่งหนีดิตบ เฮ้ย ขึ้นต้น <laughs> ไม้ได้ด้วย เรียกพวกเหรอวะ อ๋อไม่ได้เรียกพวกตกใจหมดเลย ตกใจ นี่ อะไรอะไรอะไรหนีดิ บอกว่าจะหนี จะบวก ตายยากจังวะ เป็นคนปะเนี่ยเอ้ย เก็บฟันมันก่อนเลยเก็บหัวมันด้วย หัวมันกิ้งไปนู่น บ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย บ้านบุรทันของเรา แน่น นี่ครับบ้านของเราสวยงามมากเลย ตื่นเช้ายังไม่มีอะไรกินเลยไปหาตัดไม้ด้วย ตัวอะไรวะ แล้วก็มีฉลามอีกแล้ว ฉลามนี่หนีไม่พ้นจริงสีทองฉลามเฮ้ย อ๋อเก็บตังค์นี่ไว้ขี่ฉลาม จะไปสำรวจเรืออะไรก็ไม่รู้ เอ้ย มุดเข้าไปสิ มีอะไร เทป เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อนนะจังหวะนี้ มีอะไรไหม เย้ได้ขวานใหม่ ใส่อะไรกันเดิม ไอเชือก เก็บเชือก เชือกไหมเชือกไหม อยู่นิ่งกันปะเดี๋ยวเรียกพวกมาเดี๋ยวมันไปเรียกพวกมาแล้วฆ่าสัตว์เลย ตีไม่โดนมั้ยเดี๋ยว ฮิวก่อนฮิวก่อน อย่าให้ยิ่งเจออย่างเงี้ยอ๋อ มัน <laughs> อยู่ข้างหลัง จะวิ่งมาตบอ่ะ จะวิ่ง นี่ มันจะกระโดดไหมฮะเดี๋ยวมันจะกระโดดไหมผมวิ่งถอยหลังผมวิ่งถอยหลัง ตี โอ้โหเต็มมันเต็มหน้า หยุด ตียากอย่างนะ โอ้ย บาย อีเหี้ย วิ่ง นี่ หน้าตาก็ทุเรศพอโอ้โหโอ้โหเอาบาคัส เดี๋ยวกด ปังก่อนนอนไม่โดน ทำไมขวานนี้มันตียากนะ อย่าขอร้อง โอ้ย ถอยหลังทำไมเนี่ย โอ้ยโดนตุ๋ยหลังตุ๋ยหลัง เดี๋ยว ทัน เปลี่ยนขวานก่อนเลย ขวานนี้ พอตีได้หน่อย เอ้ย อืม อืม เอ้ย เอ้ยเอ้ย อย่าหนี อย่าหนีกูจะเอาหัว เอ้ยแลกกัน อยากมันแกคนที่ไม่มีเอาทางสู้เลยมันนี่อ่ะนี่อ่ะตาย กว่าจะตายเอาเรื่องเหนื่อย ปรับแม่ง เก็บ ด้วยกัน ปิดไฟกันเลยโอเคผมนอนแล้ว นี่มันก็ เวลาตอนนี้ก็ ตี หนึ่งกว่าแล้วก็ได้เวลานอนแล้วขอนอนจบคลิปเพียงเท่านี้ในการติดตาม part หน้าด้วยนะครับผมนะ